สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ขณะนี้ผมอยู่ที่แยก วงเวียนใหญ่ครับวงเวียนใหญ่เขตธนบุรีกรุงเทพมหานครเดี๋ยวกำลังพาทุกท่านไป แยกไฟฉายกันโดยใช้ถนนที่ผ่าน แยกท่าพระไปเข้าสู่ถนนจรัญสนิทวงศ์ครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันตอนนี้ติดไฟแดงอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ อ้าวไฟแดงแล้วหนึ่งศูนย์ไปได้ครับไฟเขียวแล้วครับ พอออกจากตรงนี้เดี๋ยวเราต้องชิดซ้ายครับ ชิดซ้ายไป เดี๋ยวซ้ายครับ เดี๋ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอินทรพิทักษ์ครับ มุ่งหน้าตรงไปแยก ท่าพระเลยครับ ถนนเส้นนี้เดี๋ยวไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษม ข้างหน้าเป็นทางแยกครับเลี้ยวซ้ายไปวุฒากาศ ไปตลาดภูไปท่าพระตรงไปครับ ไปถนนเทิดไทยเลี้ยวซ้ายครับเดี๋ยวเราจะตรงไปทาง ท่าพระไปบางแคถนนเพชรเกษมตรงไปครับ อ่า ตรงนี้เป็นแยกบางยี่ขันครับ ซ้ายมือถนนเทิดไทยไปวัดปากน้ำซ้ายมือครับเราขับตรงไป เดี๋ยวเข้าเลนกลางดีกว่าครับข้ามคลองบางกอกใหญ่ พอ ข้ามคลองบางกอกใหญ่ก็เข้าสู่ ถนนเพชรเกษมหรือทางหลวงหมายเลขสี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ซ้ายมือถนนเพชรเกษมซอยหนึ่งครับเข้าสู่ถนนเพชรเกษม ข้างหน้าครับ ขึ้นสะพานข้ามแยกท่าพระเดี๋ยวเราจะต้องเบี่ยงออกซ้าย ไปเลี้ยวขวาตรงแยกท่าพระ ถ้าเบี่ยงขวาจะขึ้นสะพานข้ามแยกท่าพระไปบางแคไป นครปฐมลงภาคใต้ได้ครับเดี๋ยวเราไปทางแยกไฟฉาย ข้างหน้าแยกท่าพระครับเลี้ยวซ้ายไปมไหสวรรค์เลี้ยวขวาไปไฟฉาย ไปเดอะมอลล์ท่าพระก็เลี้ยวซ้ายครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา ข้างบนก็เป็นสถานีรถไฟฟ้ารฟม.สถานีท่าพระ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวเลี้ยวขวาครับ เข้าสู่ถนนจรัญสนิทวงศ์ครับมุ่งหน้าตรงไป แยกไฟฉาย ด้านขวามือ ช่องทางจราจรที่ขึ้นจากอุโมงค์ ลอดแยกท่าพระ ด้านขวามือวัดท่าพระครับ ด้านขวามือ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม หรือสยามเทค อยู่ด้านขวามือครับสยามเทค ข้างหน้าสถานีจรัญสิบสามครับสถานีรถไฟฟ้ารฟม.แยกพาณิชยการธนบุรีครับตรงนี้ ด้านซ้ายมือเป็น จรัญซอยสิบสามครับ หรือเรียกซอยพาณิชย์ธนไฟเขียวแล้วครับไปได้ วัดโพเรืองโพเรียงครับด้านขวามือ การไฟฟ้านครหลวงเขตธนบุรีอยู่ขวามือครับ ถนนจรัญสนิทวงศ์ เลยแยกไฟฉายไปครับไปออกถนนไปออกถนนบรมราชชนนีครับไปแยกบรมราชชนนีแล้วเลี้ยวซ้ายไปถึง เซ็นทรัล ปิ่นเกล้าครับเลี้ยวขวาเป็นพาต้าปิ่นเกล้าไปเข้าไปสนามหลวงไปถนนราชดำเนินได้ครับเดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายตรงแยกไฟฉาย ข้างหน้าครับแยกไฟฉายตรงไปพระปิ่นเกล้าเลี้ยวขวาไปพานนก เลี้ยวซ้ายไปพุทธมณฑลถนน พานนกพุทธมณฑลสายสี่ครับเลี้ยวซ้าย ข้างหน้าครับแยกไฟฉายขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกไฟฉายเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ